สุดท้ายอาตมาก็อยากจะพูดเกี่ยวกับปัญหาสังคมนะปัญหาในวงการศาสนาทุกวันนี้ มีความขัดแย้งกันนะมีการทะเลาะกัน นะเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าพระ อนาคามีนะ ซึ่ง นะ บาง คน นะก็ บอกว่า พระอนาคามีตายแล้วไม่กลับมาเกิดอีก บางคนก็สอนว่าพระอนาคามีตายแล้ว ก็สามารถกลับมาเกิดได้อีก นะก็เลยขัดแย้งกันในวงการศาสนาเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้า ทรงสอนเรื่องหลักการละมสูตร หลักการละมสูตร นะพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าอย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่าเพิ่งเชื่อแต่ขอให้ ปฏิบัติ นะขอให้ทดลองปฏิบัติไปก่อน นะปฏิบัติไป แล้วมันจะรู้เอง ว่าอนาคามีนะ จะเกิดหรือไม่เกิด <laughs> นะถ้าจะให้ดีให้เราเป็นพระอนาคามีก่อน ถ้าเรายังไม่เป็นพระอนาคามี นะเราก็ไม่ต้องไป ยังไม่ต้องไปพูด หรือเรายังไม่ต้องไป ด่วนสรุปเลยนะ คืออย่าอย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินหรือว่า ปักใจเชื่อเลยนะคือฟังหูไว้หูกันใครเขาจะพูดยังไงธรรมะเนี่ยนะใครเขาจะพูดยังไงอ่าเราก็ ฟังหูไว้หูกัน อ่าแล้วเราก็เอามาพินิจพิจารณาอย่างนี้เรียกว่าปัญญา ปัญญาเออเราก็ นะพิสูจน์ได้ด้วยปัญญา ถ้าอันไหนดี ถ้าเป็นไปเพื่อ ความพ้นทุกข์ เออ ถ้าปฏิบัติแล้วทำให้เรามีความสุขความเจริญทำให้เราลดละกิเลสได้อันนั้นค่อยเชื่อ อันนั้นอันนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่ถูกใจนะ อันนั้นถูกต้องแต่ถ้าเรา พินิจพิจารณาแล้วนะเอาไปประพฤติปฏิบัตินะแล้วไม่ได้ผลเนี่ย นะยิ่งทำให้เรางมงาย หรือทำให้เรา มีความทุกข์อย่างเงี้ย ทำให้เรามีความโลภความโกรธความหลงมากขึ้น อันนั้นแสดงว่าไม่ถูกต้อง มีกิเลสเพิ่ม นะ ไม่ถูกต้องแต่อาจจะถูกใจเรา อันนั้นก็ถือว่านะใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องเชื่อ นะ